ถ้าถามว่าความแตกต่างของที่นี่กับที่อื่นเป็นยังไง มันต้องเรียกได้ว่า ตัวแทนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ สมมติเกิดอุบัติเหตุก็ได้เอาง่ายๆ ถ้าเราแบบอ่าไปถึงไม่ทันหรือว่าอะไรยังไงก็ตามตัวแทนเราเนี่ย เขาก็จะต้องโทรไปที่แพทย์โดยตรงให้แบบเออฝากฝั่งเคสนี้เคสนี้หน่อยนะคะ หรือเรื่องเป็นยังไงแล้วเขาสิ่งที่ดีที่สุดคือเขาคอยติดตาม ตั้งแต่เราเดินเข้าโรงพยาบาล จนถึงแบบอ่ะสมมุติว่าเราจะต้อง admit ละ วันที่ admit อ่ะตัวแทนก็จะมาหาเราตั้งแต่เช้าแล้วก็นั่งรอยาวจนกว่าเรื่องจะเคลียร์เสร็จ อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดค่ะ อืม ก็อยากจะให้ทาง Chubb เนี่ย คงความแบบน่ารักเป็นกันเอง เอาจริงๆ ความน่ารักความเป็นกันเองของไม่ว่าจะเป็นในภาพลักษณ์ของตัวแทนหรือในองค์กรใหญ่ๆแล้วเชอรี่คิดว่ามันสำคัญ ทุกวันนี้ที่ที่ผ่านๆมาเนี้ยค่ะทำได้แบบรู้สึกเป็นกันเองแล้วรู้สึกแบบดีมาก อยากให้คงความเป็นแบบนี้ไปตลอดค่ะ